พบกับช่อง sinrat family วันนี้มาพบกับช่อง sinrat พาเล่นเกม เราก็จะมาเล่นด่านปากัวกัน
ซึ่งเป็นของผมเองครับ ใช่ไหมเพื่อน เอ้ยใช่ไหมโป้ใช่ไหม
เปิด ใช่
ซึ่งแบบนี้บอกคำเดียวนะว่าไม่มีจุด
บอก
save มีแต่ขาตาย
แม่ขากลับ
ขากลับมีอยู่แต่ถ้าตายแล้ว แบบตาย
ป๋อเปิดเครื่องยังเนี่ยทำไมเขาไม่เห็นมีเลย
ก็กดย้ายไง กดย้ายไปเดี๋ยวเดี๋ยวหากดไปอะแล้วก็เจอ โอ้ตามที่เองบอกอะคิดบอกเขาจะอยู่อันแรกไม่ใช่ เองก็แค่กดย้ายไปกดย้ายมาแค่นี้
ไอดีไอดีมา หนึ่งหนึ่ง
สาม
สาม
สองสี่เจ็ดสี่แปดสี่
สองสี่เจ็ด
สี่แปด
สี่แปดศูนย์เรียบร้อย
แป๊บนึงนะเขาขอเข้าเกมก่อน ยัง จึง
นี่ไงกัสตี้สุดใจ
มาเลยมาเลยมาเลย ไปพร้อมกันนะ ไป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 พร้อมกัน
ขอขอปรับมุมมองก่อนได้ปะมุมมองหลัง
ได้เลย
ผมเป็นตัวละครตัวนี้นะ
ไปพร้อมกันนะ
ปะปะปะ
นำทางไปเลยเพื่อนจะไปทางไหนล่ะมีอยู่สองทางกับอีกสี่ทาง นะครับไปสอง
ตกลาวาตรอย
ตรงนี้บอกคำเลยนะว่าเขาเล่นเป็นชิวตรงนี้แล้ว เอ๊ะตก ไม่ชิวก็เชี่ยแล้วเอ้ยไม่ชิวก็บ้าแล้วครับทุกคน
เอ้ยทุกคนเมื่อกี้มีคำหยาบด้วยอ่ะ ขออภัยที่มีคำหยาบแทรกเข้ามาเพราะทนไม่ไหว
อ้าว เขาเรียกว่าเกิดนอกแมป
บอกว่าพูดคำหยาบนะ
ได้เลย
เมื่อกี้เองพูดไปแล้ว
ตายเหรอ
โอ้ยทุกคนผมแจ็คพอตมาเกิดตรงนี้
อ้าวเอต้องลงไปตายเดี๋ยวเอจะได้มาเล่นกับเขา
ป๋อ
ว่า
ตัวนี้
อะไรวะเนี่ย เออเออยู่ลงไปในนั้นเองจะได้ฆ่าตัวตายแล้วก็จะได้มาเล่นกับเขา เพื่อนลงไปเพื่อนลงไปอีก
ผู้ช่วยเตรียมเต้น
ผ่าน easy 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 e hard แล้วตอนนี้ e hard แล้วก็คือแบบมันจะเริ่มยากแล้ว แบบนี้ไม่มีจุด save
สำหรับคน
แต่แมปนี้ยังสร้างไม่เสร็จด้วยนะครับ
สำหรับคนที่เล่นกากไม่ควรมาเล่น
ก็ควรเหมือนกันเพื่อพิสูจน์ความกล้าและความตาย
พิสูจน์ความกล้าและความตายของเผ่าพันธุ์
ไปเปิ้ลผ่านแบบชิวๆดิ กดอย่างนั้นแหละแล้วก็ไปเออ
ปอเชื่อไหมว่ามันต้องมีตรงที่เขา
กระโดดไม่ได้ก็คือนั่นแหละ
กดกดกระโดดไม่ทันนี่ไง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 โอ้ปอมันพลาดมันสี่บล็อกหรือเปล่าตรงนั้นอ่ะ
ฮะ
ตอนนั้นมันพลาดมันสี่บล็อกหรือเปล่าฮะ
หนึ่งสองสามก็ใช่ก็เหมือนกันไง
ก็สามอ่ะแต่มันโดดไม่ได้วะ หรือว่าพวกเรากาก
เขากลัวอย่างนั้นวะ งั้นไปให้แบบต่อไปนี้ไม่ต้องกดย่อลุยเลย กดย่อกดเยอะไม่ต้องละไป ไปเลยก็ไม่ต้องไม่ต้องรีรอ ไม่ต้องรอรีไม่ต้องรอรี
ปอ
ว่า
มาเดินเดินติดตูดเขาทำไมเหรอ
ก็เราบอกว่าห้ามรอรีไง
ที่จะเดินติดตูดเขาหน่อย นายแทนนะยิ่งเดินติดตูด
เขาโดนตาย
นครชัยศรีนคร
นครศรีธรรมราช อุ้ยเขาผ่านตรงนั้นแล้ว
นครวัดนครธมมั่ว ไม่ไม่ นครวัดนครธมอยู่กัมพูชา
เฮ้ยป้องเขาเหลือแค่ก้าวสุดท้ายเมื่อกี้เขาผ่านเกือบจะชิวๆแล้วอะ
เอ๋ ไม่เชื่อหรอก คนคนเองไม่เคยผ่าน
ได้งั้นมาเจอกับเขา
เปลี่ยน skin แป๊บ
จะเป็นอีกแล้วเหรอ
ใช่ เปลี่ยน skin เป็นตัว โอ้ น่าสวยดี
ไปเถอะโป้ก่อนที่มันจะสายเกินไป ตรงนั้นเองคิดว่ามันง่ายปะ
อยาก
ไอ้ตรงข้างบนเนี่ยเขาคิดว่า ยากระดับกลาง
มียาก
ตรงนั้นอ่ะ
มียากอีกเหรอ
เขาว่าเขาไปถึงเอาสุดท้ายแต่เขาก็โดนเอาสุดท้ายพลาดไปนิด
อ้อ
จะตายกัน เห็นไหมทุกคนถ้าใครอยากได้เซิร์ฟของผมก็มาเล่นได้นะ ไอ ดี ไอ ดีอะไรวะหนึ่งหนึ่งสามสองสี่เจ็ดสี่แปดศูนย์
หนึ่งหนึ่งสาม อ่ะ
นี่แหละครับ
เดี๋ยวเดี๋ยวจะเอาไอดีไว้ที่ใต้ลิงก์นะ
แล้วทำเป็นเหรอ
เป็น ที่จริงก็ทำไม่เป็นหรอก
เอาเราพูดทำไม
ฮะ
แล้วจะจะพูดทำไม
ไปขายใน Facebook ไปขายใน Facebook ส่วนตัว แล้วก็ปรับเป็นสาธารณะ
มาดูดิอันนี้จะผ่านแบบชิวๆ
อ้าวพวกเราตบมือตบแล้วหมอให้แก่ความตายของพวกเรา
ไปต่อไปต่อไปต่อ
ไปต่อไปต่อไปต่อ ตบให้แก่ความตาย อ่ะพวกเราตบมือ พอแล้วพอแล้ว ถ้าเกิดถ้าเกิดเองตายเองเองก็ตบมือนะเดี๋ยวเขาก็ตบตาม ถ้าเกิดเขาตายเดี๋ยวเขาตบมือเองก็ต้องตบตาม
โอ้โห เขาพันแบบ easy
โอ้ย เฉียดฉิวเลยเมื่อกี้
ว้า
โอ้ย เอาพวกเราตบมือ
ไปไป โคตรโคตร easy อ่ะ
อ๋อไฟยังติดตูดเองอยู่เลยอะ
ไม่เป็นไร อ้าตบมือ
ดังๆด้วย ตรงนี้แหละอ๋อไอ้จำได้ไหมว่าวันนั้นอะที่
นี่กระโดดแบบรัวๆเขากระโดดรัวๆนะ
อำเภอตบมือ
ไม่ต้องตบมือหรอกโบ
ติดตีดีดิติดติดตีดีดิ
เต็ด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 
ติดติด ติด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 
อุ้ยเกือบเกือบเขาบิดออกนอก map แล้วไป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 
ไปไปก่อนเลย
เอาเขาติดเขาติด
ไปก่อนเลย
ไอ้ผู้หา อ้าแต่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 
ตบมือ
ไม่ต้องตอบแล้วพ่อ แบบนี้พวกเราเล่นตั้งแต่เมื่อวานแล้วใช่ไหมพ่อ
อืมได้
โคตรยากอะ
โหดมันฮา ใช่
มันจะออกมันจะออกลุ้น
โหดมันฮา ครบเครื่องแล้วโหดมันฮา
แบบนี้ให้กี่ดาวเขาให้เต็ม
ทุกคนถ้าเกิดตายผมตายอีกรอบหนึ่งผมปิดคลิป สำหรับคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe ด้วยนะสวัสดีครับบ๊ายบาย